สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านลูกปัดเนาะรีวิวสินค้าเป็นลูกปัดจีนอยู่นะคะ แต่วันนี้จะเป็นสีขุ่นยี่ห้อของกราดบีดนะคะ สีเขียวตองเนาะขนาด 2 มิลนะคะ ยี่ห้อกราดบีดนะคะถุงละ 10 บาทนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีเหลือบลุ้งขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 4 มิล สีเหลืองขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิล สีน้ำตาลทองนะคะ ขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ สีดำ 2 มิลเนาะ 4 มิลนะคะ ชมพูนมขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ สีส้ม 2 มิลแบบนี้นะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ จะเข้มกว่า 2 มิลนะคะ 4 มิลเนาะ สีแดงขนาด 2 มิลเนาะ ขนาด 3 มิลนะคะ 4 มิลมี 2 แดงนะคะ มีแดงเข้มแล้วก็แดงสดนะคะ อันนี้แดงสดเนาะ ตัวนี้แดงเข้มนะคะ สีเทาตะกั่วขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีน้ำเงินขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีเขียวขนาด 2 มิลนะคะ 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีฟ้านมขนาด 2 มิลเนาะ ขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ สีครีมขนาด 2 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ สีขาวขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิลนะคะ 4 เนาะ สีน้ำตาลขนาด 2 มิลนะคะ 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ อันนี้จะออกเป็นน้ำตาลแดงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้แม่ค้าขอตัวไปจัดออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ